สวัสดีครับผม Zac KNOWbody นะครับ ก็วันนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยฮะกับ การสูญเสียในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับที่ผ่านมาคือเหตุเพลิงไหม้นะครับ โรงงานนะบริเวณกิ่งแก้วนะสมุทรปราการนะครับ ก็มี ความเสียหายเกิดขึ้นกับทรัพย์สินนะแล้วก็ชีวิตมากมายนะทั้งคนที่บาดเจ็บนะผู้ที่เสียชีวิต นะครับ แล้วก็ ความเดือดร้อนอ่ะมันเกิดขึ้นนะรวมทั้งคนที่ผมรู้จักด้วยนะครับบริเวณ 5-10 กิโลจากบริเวณนั้นเนี่ยต้องอพยพเลยด่วนนะครับ ในขณะที่มีเหตุการณ์โควิดด้วยโอ้โหวุ่นวายน่าดูนะครับและเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งเป็นปัญหาหนึ่งที่ มันเหมือนมันมากระตุ้นนะ ทำให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นความ ทำงานที่มัน เละเทะครับของรัฐบาลของหน่วยงานราชการของระบบการบริหารทุกอย่างฮะการวางผังเมืองอะไรก็ตาม ที่มั่วซั่วไปหมดนะครับแล้วก็ เราได้เห็นการเสี่ยงชีวิตของ พนักงานดับเพลิงนะฮะและผู้ที่มาอาสาช่วยกันนะฮะดับเพลิงนะครับได้มีการสูญเสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วก็เราเห็นแล้วครับว่า เฮ้ยมันมีมาตรการการป้องกันที่ต่ำมากๆนะฮะแล้วก็คนเหล่านั้นที่เขาเสี่ยงชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้รับการดูแลหรือว่าการ ปกป้องในหลายๆอย่างอย่างที่มันสมควรจะต้องได้รับนะครับซึ่งถ้าเทียบกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยไทยถือว่าห่วยแตกมากๆผมว่านับวันเรายิ่งเห็นปัญหาที่ซุกเอาไว้ใต้พรมนะชัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะแล้ววันนี้ล่าสุดก็ ข่าวดีฮะนายกกักตัวฮะ <laughs> ต้องเรียกว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับ ก็หวังว่าท่านจะนะ หลับสบายนะฮะในแต่ละคืนอ่ะ ก็ไม่รู้ฮะเอาเป็นว่า เราได้เห็นปัญหามากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ ดังนั้นมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า เราคิดถูกแล้วล่ะนะที่ ไอกระแสย้ายประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ มีหลายๆกลุ่มเกิดขึ้นฮะทีมแต่ละประเทศมันก็จริงจังกันมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะทีมออสเตรเลียนะที่ ผมได้ทำกลุ่ม นะฮะย้ายไปออสเตรเลียกันเถอะขึ้นมานะครับมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นครับว่า คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ครับที่จะเลือก ไปใช้ชีวิตในประเทศที่ มีโอกาสให้กับเราแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเราเพราะเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับทุกคนควรได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียมกัน อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะฮะที่มันเท่าเทียมกัน ก็เอาเป็นว่า ใครที่นะกำลังตั้งใจที่จะหาข้อมูลต่างๆในการย้ายประเทศก็ เรียนเชิญฮะเข้ามานะมาเจอกันได้ในกลุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้ผมอยากจะพูดถึง ในเรื่องของ มิตรภาพดีๆครับที่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้แม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ที่มันบีบทุกทางเลยนะฮะมีวิกฤตทุกทางเกิดขึ้นนะฮะเวลาเหลือน้อยลงหลายๆอย่างมันแย่ไปหมดนะครับแต่ว่า มันเกิดมิตรภาพขึ้นในกลุ่มนะผมได้เจอเพื่อนใหม่ๆรู้จัก เพื่อนใหม่ๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่หัวอกเดียวกัน คิดเหมือนกันแล้วก็ ตอนนี้ต้องบอกว่าสังคมนี้มันใหญ่ขึ้นนะมี 2,000 กว่าคนละแล้วก็ผมก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในออสเตรเลียนะครับแล้วก็หลายคนก็พยายามจะช่วยเหลือกันนะฮะหลายๆคนก็เริ่มถามนะเรื่องของงานต่างๆที่นู่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านในฟาร์มหรืองานอะไรก็ตามนะฮะแล้วก็มี บางพี่ๆบางท่านก็เริ่มที่จะแบบเฮ้ยหางานให้เรานะครับตั้งแต่เราอยู่ที่นี่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้งานทำได้หลากหลายครับไม่ใช่แค่ต้องไปใช้แรงงานมันยังมีงานที่เราใช้สมองใช้ความสามารถเราทำผ่านออนไลน์ได้นะครับก็ต้องขอบคุณในหลายท่านด้วยที่ ช่วยเหลือนะครับเริ่ม ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ ผมเชื่อว่าน้องๆอีกหลายๆคนก็ต้องการความช่วยเหลือเพื่อนๆหลายคนต้องการความช่วยเหลือแล้วถ้าเราได้รับโอกาสเราก็แค่ต้องช่วยกันส่งต่อโอกาสนั้นให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับคนไทยอยู่ไหนก็ไทยฮะถ้าเรามีความเป็นไทยในตัวเองนะครับ ยังไงก็เป็นไทยได้ทุกที่นะครับไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นนะฮะ คำว่าไทยมันไม่ใช่แค่แผ่นดินหรือประเทศนะมันคือความเป็นไทยที่อยู่ในตัวเรานะครับ ฉะนั้น ผมว่า มันไม่ใช่ความรู้สึกชังชาติหรือว่า ไม่รักประเทศนี่แล้วนะสำหรับคนที่อยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับแต่มันทุกคนเราต้องรักตัวเองก่อนนะต้องรักตัวเองต้องเลือกโอกาสดีให้ตัวเองก่อนแล้วอนาคตนะครับเรา จะช่วยกัน พัฒนาประเทศนี้พัฒนาชื่อเสียงของคนไทยชื่อเสียงของประเทศไทยให้มันดีขึ้นทำได้ครับที่ไหนในโลกก็ได้นะครับให้คนทั้งโลกได้รู้จักว่าคนไทยเป็นอย่างไรประเทศไทยดีอย่างไรอะไรแบบนี้มันทำได้หมดแหละครับ ก็ อย่างวันนี้เองผมก็ได้คุยกับคุณนูนนะครับคุณนูนก็ ที่ทำยูทูบเบอร์นะอยู่ที่ อะไรนะผมจำชื่อเมืองไม่ได้ นะบาลาบัตใช่ไหมบาลาบัต อยู่แถวๆเมลเบิร์นนะครับอยู่วิกตอเรียนั่นเองนะครับก็ได้คุยกันก็โอ้ ถูกคอเลยนะหวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้พบปะเจอกันในออสเตรเลียแล้วก็ได้ร่วมงานกันบ้างนะครับก็ผมก็ยังหวังว่าจะได้ไปแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตอนนี้ ก็ต้องรอให้วิกฤตต่างๆมันคลี่คลายแล้วก็ออสเตรเลียเขาเปิดประเทศเนาะ ก็อย่างน้อยก็ได้รู้จัก นะได้รู้จักกันแล้วนะครับแล้วก็ติดตามผลงานฮะผมชอบมากๆเลยแล้วก็ จริงๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีคำติดปากที่ผมมาทำไม่ได้ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาติดปากนะผมชอบคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆของคุณนูนมากเลยนะฮะนะครับเพื่อนๆผมชอบคำนี้มาก นะครับแต่ว่าเรา จริงๆนะมันเป็น signature ที่เลียนแบบกันไม่ได้จริงๆนะครับ เอาเป็นว่า ผมว่าตอนนี้สิ่งรอบตัวเราครับที่มันเกิดขึ้นนะฮะมันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องนะครับเพราะมันส่งผลกับชีวิตของพวกเราโดยตรงผมหวังว่า คนที่ยังปิดหูปิดตานะฮะยังมองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมจริงๆเนี่ย เฮ้ยลืมตามองโลกที่แท้จริงได้แล้วนะครับอย่ามัว ลุ่มหลงมัวเมางมงายอยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเลิกงมงายผมย้ำคำนี้เลยนะฮะเลิกงมงายนะครับ ก็ไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ได้หมายถึงศิลปินคนไหน ที่ผมชื่นชอบมากๆไม่ได้หมายถึงใครนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขายังคงนิ่งเฉยอยู่นะฮะ ก็ตามนั้นฮะก็คงต้อง เลิกสนใจกันไปนะครับ รักได้ก็เลิกรักได้นะครับ ก็ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าในยุคนี้เนี่ย การเป็น ignorance นะฮะหรือว่าพยายามจะเป็นกลางเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่สมควรและมันไม่มีจริงฮะความเป็นกลางไม่มีจริงทุกอย่างมีแค่ซ้ายกับขวาครับคุณก็ต้อง เลือกว่า คุณจะอยู่ฝั่งไหนมีดีมีเลวมีขาวมีดำคุณจะมาแบบทำตัวแบบฉันขอเทาๆอยู่ตรงกลางไม่ดีไม่เลว นะมันก็ไม่ค่อยโอเคนะฮะ บางอย่างมันก็ต้องเราต้อง take action ต้องเลือกครับมันไม่เลือกไม่ได้เนาะ นะครับคุณอยากมีชีวิตรอดหรือคุณอยากตายล่ะคุณต้องเลือกเอาฮะ เนาะจะแบบกึ่งเป็นกึ่งตายมันก็คงดูไม่ดีนะฮะเลือกฮะจะอยู่จะตายอะไรมันต้องเลือกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีในประเทศเราครับ ก็อย่าพยายามไปหาเหตุผลให้มันแบบเข้าข้างมันมากครับนะ เลือกสิ่งที่มันสมควร ที่มันจะเป็นเลือกสิ่งที่มันดีสิ่งที่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับอะไรแบบนี้ผมว่า ทุกคนควรจะมีจิตสำนึกนะที่จะเลือกอะไรแบบนั้นได้นะครับ ก็หวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้ในเรื่องของไฟไหม้เรื่องของ สิ่งที่เราเห็นน่ะ การฟิตเขาเรียกอะไรอ่ะ การ take action ของทางฝั่งราชการหรือฝั่งรัฐบาลที่ไม่ได้มีอะไรกระเตื้องเลยเนี่ยมันก็น่าจะบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่า เขาไม่ได้ใส่ใจประชาชนเท่าที่ควรฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะตอกย้ำทุกคน ให้รู้ฮะแล้วยิ่งย้ำชัดมากขึ้นไปอีกว่าเฮ้ยวันนี้เราควรจะออกมาเรียกร้องครับทุกคนควรจะ call out อ่ะ เรียกร้องสิทธิที่เราควรจะได้นะครับอะไรไม่เหมาะสมไม่สมควรเราไม่ควรจะทนอีกต่อไปละไม่ควรจะใช้คำว่าแบบก็ไปปล่อยมันผ่านไปนะครับแล้วเลิกพูดนะไอ้คำที่บอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกเราก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปเหมือนเดิมมันไม่จริงเลยนะฮะ มันไม่จริงหรอกเห็นความชิบหายทุกวันนี้ไหมฮะ เห็นความชิบหายทุกวันนี้ไหมฮะ มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ครับที่เป็นรัฐบาลนะฮะอย่างน้อยเราขอรัฐบาลขอนายกขอรัฐมนตรีที่เราตรวจสอบได้เราด่าได้ เราสั่งสอนมันได้ แล้วเราไล่มันออกจากตำแหน่งได้อย่างนี้ดีกว่าฮะไม่ใช่เราทำอะไรไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้โดนจับขังอีกต่างหาก นะ นะโดนเรียกไปปรับทัศนคติอีกต่างหากนะครับ อำนาจที่ใช้ปืนมาข่มขู่ใช้อำนาจมาข่มขู่มันไม่เคยดีกับใครทั้งนั้นนะครับฉะนั้น คนไทยไม่ควรจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้นะครับฝากไว้ก็แล้วกันหวังว่าคลิปนี้ถ้าใครได้ฟังก็คงจะฉุกคิดอะไรได้บ้างนะฮะส่วนคนที่ ตื่นแล้วตื่นรู้แล้วตาสว่างแล้วก็หวังว่าพวกเราจะชัดเจนกันมากขึ้นในเรื่องของการ เรียกร้องสิทธิแล้วก็รักษาสิทธิของเรานะครับให้มัน เป็นของเราอย่างแท้จริงอะนะครับ นะแล้วก็ใครที่ ตั้งใจจริงๆที่จะย้ายประเทศไม่ไปที่ไหนก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับให้กำลังใจกันแล้วก็ใครที่จะไปออสเตรเลียยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม ย้ายไปออสเตรเลียกันเถอะนะครับก็ทักทายกันได้นะครับก็เข้ามาร่วมกันก็แล้วกันเนาะเดี๋ยว ผมจะพยายามฝากลิงก์เอาไว้ก็แล้วกันนะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะฮะก็เข้ามาจอยกันแล้วกันนะครับวันนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับและผมหวังว่าผมจะมีสักคลิปนะหลังจากนี้ที่ผมจะได้ไปอยู่นั่งอยู่ที่ออสเตรเลียครับผม ไปละ Good night.